สาวคนดังเผยผ่านไลฟ์ถูกแฟนระบายอารมณ์ใส่ แต่หนูก็ยอมเพราะรักเขา ถือเป็นคู่รักคนดังอีกคู่ที่มีแฟนคลับติดตามเยอะมากสำหรับเนเงินเจตริน และครูเบียร์นุติยา ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ดูเหมือนจะมีปัญหากัน แต่เพื่อนๆและแฟนๆก็คอยเชียร์จนทำให้ทั้งคู่กลับมารักหวานเหมือนเดิมอีกครั้ง ล่าสุดในระหว่างที่ไลฟ์ขายของครูเบียร์ก็เผยความในใจให้แฟนๆฟังถึงเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นว่าหนูรักเขารักเขามาก ตอนแรกหนูคิดว่าพี่เนชอบหนู แต่ว่าตอนนี้หนูชอบเขาหนูจะหอมแก้มกันก่อนนอน พี่เนจะเป็นคนติดหมอนข้างก็จะชอบนอนหันหลังและให้หนูเกาหลังให้ก็เกาหลังให้เขาก่อนนอน กอดก่อนนอนแล้วหลับหนูเป็นคนที่ติดพี่เนเวลานอนต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายไปติดกับร่างกายเขาเป็นขาหรือแขนต้องเกี่ยวนอนให้รู้สึกว่ายังมีพี่เนนอนอยู่ข้างๆมันรู้สึกอุ่นใจพี่เนมุมน่ารักอบอุ่นก็มีแต่บางทีก็มีมุมหน้าหมั่นไส้หนูก็อยากจะจิกอยากจะหยิกอยากจะต่อยบางทีก็มีความคิดในหัวอยากจะกำคอเสื้อแล้วก็ต่อยๆแต่แล้วก็แค่คิดแต่ก็ไม่ทำหรอกเพราะหนูรักเขาก็ได้แค่คิดรักเขาทำไม่ลงมีครั้งหนึ่งทะเลาะกันมากๆแต่ เอฟ ซี ไม่รู้หรอกทะเลาะกันแล้วหนูก็คิดว่าทำไมหนูถึงต้องเป็นฝ่ายยอมตลอดยอมทุกครั้งยอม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 มีเรื่องอะไรหรือมีอะไรหนูต้องเป็นคนที่เงียบทำไมหนูไม่สวนกลับบ้างอะไรก็ช่างหนูเป็นคนยอมพี่เนหมดไม่เถียงพี่เนหงุดหงิดหรือโกรธใครมาแล้วมาลงที่หนูหนูก็จะเป็นคนที่เงียบแล้วมีอยู่วันหนึ่งหนูรู้สึกว่าหนูไม่ควรเงียบแล้วต้องสู้บ้างรู้ไหมว่าพี่เนขึ้นเสียงกับหนูหนักมากแล้วหนูก็ขึ้นเสียงกลับแล้วกลายเป็นทะเลาะกันใหญ่มากกว่าเดิมอีกหนักกว่าเดิมอีกแล้วหนูก็ขับรถออกมาจากที่โกดังเลยมันเป็นอะไรที่ทะเลาะกันใหญ่มากๆแล้วพี่เนเหมือนคิดได้หรืออะไรไม่รู้ก็ทักมาถามว่าหนูอยู่ไหนพออารมณ์ดีขึ้นก็คิดได้หนูก็โอเคหนูคิดว่าเราก็สู้กลับได้บ้างนะบางทีลองเถียงกลับบ้านก็เลยสู้กลับหนักเลยก็เลยขับรถกลับมาอยู่ที่โกดังเพื่อสงบสติอารมณ์ตัวเองก็คิดได้ว่าบางทีเราร้อนเขาก็ร้อนมันไม่ใช่ผลดีหลังจากนั้นมาหนูก็เงียบเหมือนเดิมมีอะไรก็ช่างหนูก็จะเงียบเขาโมโหหรืออะไรก็จะมานั่งเงียบไม่พูดวันนั้นที่ขึ้นเสียงใส่กันพังเลยยับเลยหนักเลยอย่าหาทำอีกนะคะ